ปวดพักผ่อน
เจ้าขุนทอง
รับด้วยเกล้า
สุริยามันเป็นอย่างไรบ้างวะ กูยังไม่เห็นหน้าตามันเลยตั้งแต่เมียมันออกจากแผ่นดินปัญจาราไป
กระหม่อมก็ไม่เห็นพระเจ้าค่ะ
อืม นี่มันเวลาก็ตั้งหลายวันที่ผ่านมา
ไม่แน่ใจ
ฉะไหนมันยังนั้น ยังไม่มีอาการที่มีวี่แววที่จะดีขึ้นอีกอย่างนั้นหรือ
พี่สุริยา
เฮ้ยอ้าว พี่สุริยา
พี่สุริยา ใครทำพี่สุริยา
เกิดเรื่องอะไรขึ้น สุริยาเกิดเรื่องอะไรขึ้นใครทำร้ายเจ้า เร่งตอบเรามา เป็นไรเหรอ
ทหารของจักรพรรดิพนมไพร ทำรายก้าวหม่อมชั้นสุริยามา ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่ครับ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น มีเรื่องอะไร
เมียของข้าหม่อมฉัน น้องสาวของเจ้าคุณพ่อ บัวขาวจอมพิฆาต ขายชาติ ตกต้องเป็นเมียของจักรพรรดิพนมไพรไปแล้วพี่ครับ
คุณพระช่วย
เป็นความจริงเหรอ พี่เห็นเองกับตาหรือเปล่า
พี่เต็มสองตา
ข้า ข้าต้องนางอึ้งไปชั่วขณะ ชาวูบไปทั่วสารพังกาย เมื่อเจ้าเองนั้นบอกว่าบัวขาวจอมพิฆาตขายชาติขายแผ่นดิน ตกต้องเป็นเมียของเจ้าพระพนมไพร มันจะเป็นไปได้อย่างไร
เป็นความ
ก็ท่านปุโรหิตบอกว่าจะมีสตรี มากู้ในชาติแผ่นดินของเราปัญจรา
หม่อม
ชะไหนถึงได้เป็นเช่นนี้เจ้าเห็นอย่างนั้นหรือ
หม่อมฉัน แฝงตัวเข้าแผ่นดินวีรคานคร โดยไม่ทันได้บอกต่อพระองค์ท่าน ไปเจอจักรพรรดิพนมไพร และบัวขาวจอพิฆาต เรียกเมืองอยู่ที่พระพาหลวง หม่อมฉันนำดอกไม้ไปทูลถวาย เพื่ออยากจะเห็นใกล้ๆว่าเป็นบัวขาวจริงหรือไม่ แต่ก็ไม่ผิดสายตา หม่อมฉันไม่สามารถ จะสู้กับทหารวีรขาและนำตัวบัวขาวมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านได้ หม่อมฉันโดนทำร้ายมาดีที่ว่าโดนแค่ถักถากไม่เป็นอะไรมากพะยะค่ะ
สุริยาเจ้าเอ๋ย เดชบุญที่เจ้าเองนั้นยังมีบุญเก่าคุ้มภัยในตัวเจ้า จึงได้เป็นเกราะกำบังภัยให้เจ้าเองนั้นไม่ถึงกับชีวิต แต่สิ่งที่ข้าเองนั้นกังวลใจมากที่สุด นับจากนี้สืบไปเป็นดินของกูปัญจรา มันจะสิ้นสูญ ด้วยคนดีอีกแล้วหรือ กูเคยเพียงคิดเสมอ ว่าวงตระกูลจอมพิฆาต มันจะอยู่คู่แผ่นดิน จารึกด้วยคุณงามความดี ไปตราบชั่วลูกชั่วหลาน เพียรสะสมคุณงามความดีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย กลับต้องมาพังทลายจบสิ้น เพราะอีโบขาวเจ้าพิฆาตผู้เดียวเท่านั้น กูอยากจะรู้สิยิ่งนะ เมื่อยามนี้ที่เกิดเรื่องเกิดขึ้น มันยังมีอีกไหมวะ สำหรับไอ้ตระกูลจอมพิฆาตที่มันยังเหลือคนนี้อยู่บ้าง
ทรงโปรดได้เถิดพระองค์ท่าน
ว่าอย่างไร
ถ้าหากพระองค์จะเปรียบเลย ถึงขนาดต้นตระกูลแล้วแล้วก็ ตั้งแต่กระหม่อมจำความได้ รุ่นพ่อและรุ่นแม่ตระกูลจอมพิฆาต ไม่เคยมีใครทำเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่ถ้าด้วยครานี้จะเสียด้วยบัวขาว อยากให้พระองค์ได้รับรู้ ว่าจอมพิฆาตก็ยังจะมีคนดีกระหม่อมขุนทอง ขอไปกอบกู้ศักดิ์ศรี วงตระกูลจอมพิฆาตเองพระเจ้าค่ะ
ไอ้ขุนทอง
เจ้าขุนทอง
สุริยา
ของท่านเพคะ ฝีมือฝีไม้ลายมือของจักรพรรดิพนมไพรไม่เป็นสองรองใครในปัตตภี แค่ขุนทองไม่มีทางเอาชนะจักรพรรดิได้เพคะ
ไอ้ขุนทองมันหุนหันพลันแล่นมันเลือดร้อน มึงจงจัดเตรียมเตรียมแต่กองทัพสี่เหล่าทัพ กูและรองสารจะเป็นกษัตริย์กีฬาทัพด้วยคราวนี้
รับพระบัญชาไหมคะ